กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ แต่มาอยู่ในเวอร์ชัน PC นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิว mod นะครับ ที่มีชื่อว่าSource Mod นั่นเอง ซึ่งใน mod นี้ครับก็จะมีดาบมากมายเลยเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูดาบแรกกันก่อน ซึ่งดาบแรกนะครับก็คือนี่นะครับ ไม่ใช่ดาบแรกสิก็คืออันนี้คือส่วนดาบทั้งหมดเนาะ แล้วเราก็ทิ้งดาบนี้ไป เดี๋ยวเรามาดูดาบแรกกันนะครับ ดาบแรกก็คือดาบขนมปังนั่นเองเนาะ ซึ่งดาบนี้ครับทำมาจากอาหาร แล้วก็ damage น้อย damage แค่3เองนะ เดี๋ยวเรา ดูกันดีกว่านะว่ามัน craft ยังไง วิธีการ craft ดาบขนมปังนะครับ ก็ใช้ขนมปัง2ชิ้นนะ แล้วก็ stick 1อัน เราต้องหาตัวทดลองนะ ตัวทดลองเราเป็น นี่ซอมบี้ทะเลทราย จะดูซิว่ามันจะตีกี่ทีเชียวถึงจะตาย 1 2เอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดน 3 4 5 ทีเลยนะ ก็คือถ้าช่วงแรกคุณไม่มีอะไรจะสรรหาเอาดาบอะไรมาทำก็ <laughs> ใช้ดาบขนมปัง ดาบต่อไปนะครับคือดาบคุกกี้นะครับผม ซึ่งดาบคุกกี้นะครับ damage เท่ากันกับขนมปังเลย แต่อยู่กับไอ้ขนมปังเมื่อกี้เลยนะ เรียบร้อย เก็บดาบก่อน แล้วก็ไปดูดาบต่อไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาบอกความสามารถพิเศษของดาบนี้กันนะครับ คือดาบนี้นะครับ สามารถปาออกไปอย่างนี้ได้นะ แล้วดาบนี้นะครับ สามารถ ทำให้ศัตรูนะครับ ติดทำให้ตีเบาลงนะครับ ระดับ3เลยนะ บอกเลยว่าดาบนี้ดีมาก มาเดี๋ยวเรามาลองกับซอมบี้ตัวนี้ดู หลายที่อยู่เหมือนกันนะ และ skeleton ตัวนั้นมันอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะ เดี๋ยวขึ้นไปจัดการมันก่อน มานี่ เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้เนาะ เอ้ยติดเราติดเอฟเฟกต์ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเราเอานมมาก่อน นม นี่ไง กินเรียบร้อยอร่อย เดี๋ยวเอาดาบนี้ไปไว้กองนู้นแล้วก็เอาดาบใหม่มาเลยดีกว่า ดาบนี้นะครับเป็นดาบ pork chop ก็คือดาบเนื้อหมู เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ๊ะ pork chop แต่ทำจากเนื้อวัว ใช่เหรอ ฮะไม่เป็นไรมาเดี๋ยวลองดูก็คือดาบนี้มันทำจากเนื้อตียากมาก ก็คือตีที่ damage น้อยมากเลย เดี๋ยวนะครับถ้าใครสนใจนะครับที่จะเอา mod นี้นะครับไปเล่นนะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะไม่ใช่ใต้คอมเมนต์นะใต้คลิปครับ ถ้าใครอยากง่ายๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยก็ได้ แต่ถ้าลิงก์นั้นมันกดเข้าไปไม่ได้นะให้ท่านผู้ชมนะครับ ยังไงคัดลอกลิงก์อ่ะแล้วก็เอาไปวางใน Google นะ อันนี้เฉพาะ PC นะครับ ไอ้ดาบนี้มันก็มีความสามารถแบบนี้ สร้างเหมือนเป็นน้ำแข็งแล้วก็ไอ้บล็อกน้ำแข็งอันนี้นะครับไม่ใช่ของตัวเกมนะเป็นของ mod นะครับ นี่ซอมบี้ก็ตายไปแล้ว ดาบนี้ครับ damage อยู่ที่7เลยนะลองตีธรรมดาดูว่าเอ้ยไม่ต้องธรรมดานี่2ทีเฮ้ยรู้สึกมันจะติดเอฟเฟกต์ด้วยนะ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์เดินช้ามั้งเพราะว่าอันนี้คือน้ำแข็งไง ตีธรรมดา ประมาณ3ทีถึงจะตาย เก็บดาบไปก่อนแล้วก็ทิ้ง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 ให้หมดเลย มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปกันดาบนี้น่าจะเป็นดาบปีศาจนะที่มันชื่อว่า Demon Sword นะครับ ซึ่ง Demon Sword เนี่ยสามารถใช้ไอ้แร่ Demon นะในการ craft และ stick นะครับก็ต้องเป็น stick น่าจะไม่ถ้าไม่เข้าใจผิดนะน่าจะเป็น stick พิเศษ ที่ต้องเอา น้ำอะไรสักอย่างนะครับมา craft กับ stick เดี๋ยวน่าจะมีสูตร craft ใน ดาบหน้านะ นี่โดนเข้าไป ยังไม่ตายใช่ไหมตายตายเรียบร้อย มาเดี๋ยวเราไปเก็บดาบก่อนเนาะแล้วก็ไปดาบต่อไปเลย ดาบต่อไปนะครับก็คือดาบกระดาษเนาะก็เอากระดาษมาใช้ได้ด้วย ซึ่ง damage อยู่ที่4นะก็แรงกว่าไอ เนื้อกับ ขนมปังคุกกี้แล้วกัน มาเดี๋ยวเรามาลองกันว่ากี่ที1 2 3 4 ทีเนาะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้สำหรับพวกที่เอามาแบบว่าใช้ ของง่ายๆในการ craft ต่อไปนะครับคือ steak sauce ใช้เนื้อ pork chop ในการ craft มันจะสลับเนื้อเพื่ออะไรเนี่ย นี่1 2 3 4 5 6 7ทีเนาะ มาเก็บไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูดาบต่อไปดีกว่า เนี่ยครับ dragon อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าดาบนี้โหดมาก เพราะ damage มัน1,600สุดยอด นี่ลองกับซอมบี้ โอ้ ตายเลย เดี๋ยวเราลองไปกับWither ดูเนาะ เดี๋ยวเอา sand มาก่อน อยู่ไหนนะ อยู่นี่นี่นี่ แล้วเราก็เอาหัวกะโหลก Wither มาด้วย หัวกะโหลก Wither หัวกะโหลกน่าจะอยู่ในช่องนี้แหละ นี่ไงนี่ แล้วเราก็วางเลย มาดูซิว่าจะตี Wither ทีเดียวตายหรือเปล่านะ รอ Wither ชาร์จ โอ้เอ้ยหายไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่นั่น อยู่นั่นนั่นเดี๋ยวเราไปกันเลย Wither จะไปไหน Wither นี่หุ้ยทีเดียวตายเลย สุดยอดเลยอะดาบนี้ เดี๋ยวเราน่าจะต้องดูวิธีการ craft นะมั้ง แต่ยังดีกว่า เดี๋ยวเราน่าจะต้องไป ดูดาบต่อไปก่อน เราค่อยมาดูสุกกันครับสองอันเลย ดาบต่อไปนะครับ ชื่อว่าดาบ Metal Sword นะ ไม่รู้นะว่าใช่ Metal Sword อะไรสักอย่างหรือเปล่า ก็คือตีซอมบี้ทะเลทรายทีเดียวตาย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ craft ดาบที่แล้วกัน ดาบที่แล้วนะครับ ใช้สูตรประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูสูตรครับดาบอันนี้กันดีกว่า ดาบนี้อยู่ในหน้านู้นนี่ อยู่ไหน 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 อันนี้ไง นี่นะครับ วิสูตรครับ มาดาบต่อไปนะครับ เหมือนดาบเวทเลยอะสีเหมือนกัน แต่เราตีหมูแล้วกันคราวนี้ 1 2 2 ที่ตายนะครับ วิธีการคราฟดาบก็จะประมาณนี้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูดาบต่อไปดีกว่า ดาบต่อไปนะครับ เป็นดาบไฟนะ ซึ่งดาบไฟนี่ครับมีความสามารถในการผลิตไฟ หรือว่าเสกไฟออกมานั่นเองเนาะ นี่ประมาณนี้เลย ผมลืมบอกไปเลยนะครับว่า ในคลิปนี้นะครับจะเป็น EP 1นะครับ เพราะว่าจะแยกเป็น2 EP เพราะว่าถ้าผมไม่แยกเป็น2 EP เนี่ยบอกเลยว่าคลิปหนึ่งเนี่ยนานแน่ๆ เก็บดาบไฟไว้ก่อนเก็บ ก่อนเก็บเดี๋ยวเรามาดูวิธีสูตรคราฟกันก่อน สูตรคราฟนี่เนาะก็จะใช้ประมาณนี้เลย ดาบต่อไปนะครับก็คือดาบ กระดูก วิธีการคราฟนะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ก็คือก็ใช้กระดูกทำมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตีกี่ครั้ง